สวัสดีทักทายเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ อยู่กับผมจ๊อชฟันธงนะครับ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่กันที่ สาม คู่ ก็เป็น สาม คู่ที่ผมคัดมาจัดกันแบบเน้นๆเช่นเดิมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีบอกเจอกับมิดทิลแลนด์เป็นลีกเดนมาร์กนะครับฮัมมาบี้เจอกับบอมมาปอตคาน่าเป็นลีกสวีเดน แล้วก็แชมร็อคโรเวอร์เจอกับ UC ดับลินเป็นลีกไอร์แลนด์ทั้ง สาม คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็เตรียมรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับบินบอลเต็งหนึ่งตัวนะนะครับก็จะไปที่ลีกของฮอลแลนด์นะครับเป็นสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้คู่นี้ครับผมเลือกต่อ เอฟ ซี ทเวนเต้ไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็จบเกมนะเป็น เอฟ ซี ทเวนเต้ไล่ตีเสมอสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งบินบอลเต็งเมื่อวานก็ไม่มาตามนัดนะฮะก็ต้องกราบขออภัยสำหรับบินนี้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าผมจะหยิบตัวไหนนะมาเป็นตัวแก้และสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ลีกเดนมาร์กกันก่อนเลยนะก็จะเป็นคู่ระหว่างวีบล็อกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม Energy วีบล็อก Arena จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวีบอกอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้ไปห้าเกมยิงได้สามสองเสียไปยี่สิบห้าประตูมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งมิดทิลแลนด์อยู่อันดับที่แปดของตารางแข่งทั้งหมดยี่สิบสองนัดชนะหกเสมอสิบแพ้ไปหกเกมยิงได้สามสิบสองเสียไปยี่สิบเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวีบอกครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นมิดทิลแลนด์เก็บชัยชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวีบอกเปิดบ้านแพ้กับมิดทิลแลนด์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวีบอกครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่วีบอกเสมอกับนอตเจแลนด์มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของวีบอกในรอบห้าเกมวีบอกพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งมิดทิลแลนด์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดมิดทิลแลนด์ชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่มิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโอเดนเซ่ บี เค ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองผลประกอบการของมิดทิลแลนด์ในรอบห้าเกมมิดทิลแลนด์พาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ราคาเสมอแต่ว่าราคาน้ำมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างวีบอกนะถ้าเราไปวางฝั่งวีบอกราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ถ้าเราไปวางฝั่งมิดทิลแลนด์นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าทั้งสองทีมอยู่คนละโซนกันนะนะครับเจ้าบ้านวีบอกอยู่ในโซนกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับส่วนฝั่งมิดทิลแลนด์เนี่ยฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่ในกลุ่มโซนตกชั้นนะครับเกมนี้ครับก็เป็นการเพย์ออฟกันนะจะเป็นเกมเพย์ออฟแบบเหย้าแบบเยือนนะนะครับก็ต้องดูกันว่าทั้งสองทีมวันนี้จะเน้นแค่ไหนแต่ผมมองว่าด้วยศักยภาพทีมของทั้งสองทีมก็ ถ้ามองแบบผิวเผินก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะนะครับ วันนี้ครับคาดว่าวีบอกน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ โดยที่นะครับก็จะมีจาคอบบอลนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง สาม คนวันนี้คาดว่าจะใช้แมกนัสเวตการ์ดเจเป้โกนิ่งแล้วก็คิสลีมันนะครับ โดยที่สามคนนี้ก็จะมีอิบราฮิมซาอิดอเลสซาน่าจัตตาแล้วก็เอเลียสอักชูรีนะครับ ซึ่งในรายของเอเลียสอักชูรีเนี่ยก็เป็นตัวทีเด็ดของฝั่งวีบอกนะ เนื่องจากลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดเนี่ยกดไปได้ หก ประตูนะครับ ส่วนฝั่งมิดทิลแลนด์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ แนวรับก็จะมีจูนินโยจากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์ออลสันนะครับจะเล่นคู่กับเอมิเลียโนมาร์ติเนสโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นกุสตาฟอิกซักซันที่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดกดไป สิบแปด ประตูนะครับจะเล่นคู่กับอัลราซิมเซอร์นะครับก็ดูแผงหน้าของทั้งสองทีมนะ คุณภาพกองหน้าก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับอักชูรีเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดกดไป หก ประตู จะแตกต่างกับกุสตาฟอิกซักเซนนะครับที่ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดกดไปได้ สิบแปด ประตูก็เรียกได้ว่ากุสตาฟอิกซักซันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มฮอตเหมือนกันนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามิดทิลแลนด์ฟอร์มนิ่งกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างวีบอกนะในรอบ ห้า เกมเนี่ยมิดทิลแลนด์สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สาม เกม แล้วก็มีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวโดยที่ สี่ เกมหลังสุดของมิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับส่วนฝั่งวีบอกนะครับมีเก็บชัยชนะได้เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุด แล้วก็เป็น สาม เกมหลังสุดเนี่ยฝั่งวีบอกไม่เคยเอาชนะใครได้เลย มีเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสถิติ head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นมิดทิลแลนด์ทำผลงานได้ดีกว่าอยู่เสมอเลยนะครับโดยที่ ห้า เกมหลังสุดนี้เนี่ยมิดทิลแลนด์สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สาม เกม ถ้าย้อนไปไกลถึง สิบ เกมนะฝั่งวีบอกสามารถเอาชนะมิดทิลแลนด์ได้เพียงแค่ สอง เกม แล้วก็มิดทิลแลนด์เอาชนะได้ถึง สี่ เกมเลยทีเดียวนะครับจากภาพรวมของทั้ง สอง ทีมผมมองว่าถึงแม้ปีนี้มิดทิลแลนด์จะฟอร์มไม่ค่อยดี แต่ช่วงหลังเนี่ยมิดทิลแลนด์เริ่มฟอร์มกลับมากระเตื้องขึ้นมาแล้วส่วนทางกับฝั่งวีบอกที่ช่วงหลังเริ่มออกทะเลไปไกลเลยนะครับฉะนั้นคู่นี้จากราคาเสมอที่เปิดมาส่วนตัวผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ ยืนพื้นครับผมมองว่าวันนี้มิดทิลแลนด์จะมายันเสมอได้ หรือว่าจะเสมอกันไปได้นะสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าจะมีทีมที่ชนะใน เก้าสิบ นาทีผมมองว่าศักยภาพของมิดทิลแลนด์ดูดีกว่าคาดว่าวันนี้จะไม่พลาดเก็บชัยชนะออกไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับไปกันที่ศึกลีกสวีเดนออลสเวนคานนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฮัมมาบี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอมมาปอตคาน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเชลเลทูอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับฮัมมาบี้อยู่อันดับที่ สิบ แข่งไปแล้ว สิบสอง นัดชนะ สามเสมอสี่ แพ้ไป ห้า เกมยิงได้ สิบห้า เสียไป ยี่สิบ ประตูมีอยู่ สิบสาม คะแนน ส่วนฝั่งบอมมาปอตคาน่านะครับอยู่อันดับที่ ห้า แข่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ เกมยิงได้ สิบห้า เสียไป สิบสี่ ประตูมีอยู่ สิบเก้า คะแนนครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ก็เป็นฝั่งฮัมมาบี้ทำผลงานได้ดีกว่านะฮัมมาบี้ครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด แล้วก็เป็นบอมมาปอตคาน่าเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เป็นบอลถ้วยของสวีเดนนะ เป็นบอมมาปอตคาน่าเปิดบ้านแพ้กับฮัมมาบี้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮัมมาบี้เก็บชัยชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฮัมมาบี้นะครับบุกไปเสมอกับฮัมสตัดมาได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของฮัมมาบี้ในรอบเกมฮัมมาบี้พาทำเงินไปหนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งบอมมาปอตคาน่าฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่บอมมาปอตคาน่าบุกไปเอาชนะนอร์คอปิงไม่ได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของบอมมาปอตคาน่าในรอบ ห้า เกมนะครับก็บอมมาปอตคาน่าพาทำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคายังอยู่ที่ฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งฮัมมาบี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ถ้าเราไปลองฝั่งบอมมาปอตคาน่าราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ลีกสวีเดนเนี่ยก็เปิดมา สิบ กว่านัดแต่ว่าผลงานของทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะบอมมาปอตคาน่าน้องใหม่เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีตอนนี้ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วนะครับส่วนฮัมมาบี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่สิบคะแนนต่างกันถึงหกคะแนนด้วยกันรวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ชัดได้ว่าช่วงหลังฮัมมาบี้ฟอร์มไม่ดีเลยจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ในรอบห้าเกมครับฮัมมาบี้ไม่ชนะใครเลยนะมีเสมอไปสามนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เป็นสี่เกมหลังสุดที่ฮัมมาบี้ไม่สามารถพาทำเงินได้เลยนะนะครับส่วนทางกับฝั่งบอมมาพอตคาน่าที่ช่วงหลังถือว่าผลงานดีนะนะครับก็เรียกได้ว่าห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยบอมมาปอตคาน่าเก็บชนะได้ถึงสามเกมแล้วก็เป็นสามเกมในรอบห้าเกมเหมือนกันที่บอมมาปอตคาน่าพาตีบวก แต่ว่าหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็จะเป็น Head to Head นะครับคู่นี้เจอกันที่ไรนะก็จะเป็นฮัมมาบี้ทำผลงานได้ดีกว่าอยู่เสมอด้วยนะครับซึ่งสี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฮัมมาบี้เอาชนะบอมมาปอตคาน่าไปถึงสี่เกมรวดแต่ย้ำว่าสี่เกมหลังสุดที่ฮัมมาบี้นะครับชนะมาสี่เกมรวดเนี่ยก็ต้องดูนะมันเป็นปีตั้งปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบ นั่นหมายความว่าณชั่วโมงนี้บอมมาปอตคาน่าก็ศักยภาพทีมตัวผู้เล่นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะนะครับใช่ครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมวันนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าสวยกว่านั้นนะครับแต่ว่าราคาน้ำเนี่ยมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้ก็ดูทรงแล้วนะครับทางเว็บหรือทางโตเนี่ยเขาอ่านว่า จากสถิติ Head to Head เนี่ยฮัมมาบี้มักจะทำผลงานดีกว่าบอมมาปอตคาน่าแต่ผมมองสวนทางกันนะ คู่นี้ครับผมมองว่าตอนเนี้ยบอมมาปอตคาน่าศักยภาพทีมค่อนข้างจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะ ผมมองว่าวันนี้ขี้เหร่สุดของบอมมาปอตคาน่านะครับจะมายันเสมอได้เนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็การันตีว่าบอมมาปอตคาน่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีและกำลังมีความมั่นใจใช่ครับจากราคาที่ฮัมมาบี้ต่อที่ราคาครึ่งคุบลูก คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบอมมาปอตคาน่าคาดว่าวันนี้บอมมาปอตคาน่า จะแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างแชมร็อคโรเวอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ UC ดับลินนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามทาวรัฟสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแชมร็อกตอนนี้นำอยู่อันดับที่หนึ่งนะแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดชนะ สิบเอ็ดเสมอหกแพ้ไป สาม เกมยิงได้ สี่สิบ เสียไป สิบแปด ประตูมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนส่วนฝั่ง UC ดับลินอยู่อันดับที่ สิบ อยู่บ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ หนึ่งเสมอ สาม แพ้ไป สิบห้า เกมยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป สี่สิบห้า ประตูมีอยู่ หก คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบ ห้า เกมที่เจอกันของทั้ง สองทีมนี้นะเป็นฝั่งแชมร็อคโรเวอร์เก็บชัยชนะเหนือ UC ดับลินได้ทั้ง ห้า เกมรวด ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมเมื่อเดือนที่แล้วนะเป็น UC ดับลินเปิดบ้านแพ้กับแชมร็อกไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการแชมร็อกเก็บชัยชนะไปได้ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่แชมร็อกครับบุกไปเอาชนะสลิโกโรเวอร์มาได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของแชมร็อกในรอบ ห้า เกมแชมร็อกพาทำเงินไป สอง เกมยกไป หนึ่ง เกมพาลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่ง UC ดับลินฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในรอบ ห้า เกมครับ UC ดับลินแพ้ไปที่ ห้า เกมรวดเกมล่าสุดเป็นเกมที่ UC ดับลินแพ้กับดอลดักไปด้วยสกอร์ สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของ UC ดับลินในรอบ ห้า เกมนะครับ UC ดับลินพาลบไปที่ ห้า เกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะราคาแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าฝั่งแชมล็อกเจ้าบ้านจะต่อที่ราคา สอง ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีบางสำนักนะราคาจะไหลไปที่ สอง ลูกครึ่งถึง สาม ลูกราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่ราคาแชมล็อกเจ้าบ้านต่อที่ราคา สอง ลูกครึ่งถึง สาม ลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งแชมล็อกราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่ง UC ดับลินราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ราคาที่ สอง ก็น่าสนใจเป็นราคาแชมล็อกต่อที่ สาม ลูก ตรงนี้ก็ผมมองว่าราคาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ถึง สาม ลูกแล้วนะ ถ้าเป็นราคาก่อนเตะนะครับเช่นครับจากภาพรวมของทั้ง สอง ทีมคู่นี้ก็เรียกได้ว่าสถิติทุกๆอย่างมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแชมร็อคโรเวอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ด้วย head to head จะเห็นได้ชัดว่าแชมร็อกเอาชนะเหนือ UC ดับลินได้ถึง ห้า เกมจาก ห้า เกมหลังสุดนี้เลยนะนะครับแล้วก็เป็น สี่ เกมหลังสุดที่แชมร็อกรวมไปถึงครับถ้าเรามาดูนะว่าแชมร็อกโรเวอร์เอาชนะ UC ดับลินได้ถึง สาม เม็ดเนี่ยก็จะเป็น สาม เกมหลังสุดนะ มีเกมที่แชมร็อกเอาชนะ สี่หนึ่ง เอาชนะ สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะ สามศูนย์ ซึ่งเป็น สาม เกมหลังสุดเลยที่ผลต่างสกอร์จะห่างอยู่ สาม เมตรบวกกับณชั่วโมงนี้นะครับแชมร็อกก็ถือว่าฟอร์มดีหลังจากที่เก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมหลังสุดติดต่อกันแล้ว ส่วนทางกับ UC ดับลินที่ชั่วโมงนี้เกมรับค่อนข้างจะย่ำแย่ ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้นะครับ UC ดับลินเสียประตูไปถึง สิบเจ็ด ลูกนะครับเรียกได้ว่าเกมรับก็ยุ่ยเป็นทิชชู่เปียกไปเลยนะนะครับยิ่งถ้าเรามาดูเกมเย่าเกมเยือนของทั้งสองทีมไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับแชมร็อกก็ถือว่าเล่นในบ้านมีผลงานก็ค่อนข้างจะดีนะเอาแค่ UC ดับลินนะครับเกมเยือนนะสิบเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเก้าเกมนะครับยิงได้หกประตูเองนะแล้วก็เสียไปถึงยี่สิบแปดประตูจากการเยือนไปสิบนัดถือว่าเป็นหายนะของฝั่ง UC ดับลินเลยก็ว่าได้ในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเกมรับไม่ดีจริงๆนะครับฉะนั้น ทุกๆอย่างมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกผมมองว่าสามแต้มเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกวันนี้ไม่น่าพลาดที่เราต้องลุ้นกันในวันนี้นะครับลุ้นกันว่าแชมร็อกจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าแต่จากสถิติที่ผ่านมาสามเกมหลังสุดอย่างที่บอกนะครับว่าแชมร็อกยิงเป็นผลต่างได้ถึงสามลูกเนี่ยมีอยู่สามเกมติดต่อกันซึ่งผมมองว่าวันนี้แชมร็อคโรเวอร์เจ้าบ้านเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะนะครับผมมองว่าวันนี้ UC ดับลินต้านยากคุณนี่ครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแชมร็อคโรเวอร์สามแต้มของแชมร็อกผมมองว่าไม่พลาดเลยแต่ถ้าเราจะเลือกเชียร์แชมร็อกในวันนี้นะครับเราก็ไปรอลุ้นเม็ดที่สามกันดีกว่าแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแชมร็อคโรเวอร์ ไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งสามคู่ในวันนี้เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าคู่ไหนทั้งสามคู่ที่ผมวิเคราะห์แล้วมันขัดๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนอกเหนือจากทั้งสามคู่ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นนะครับก็แค่เพียงแอดไลน์แล้วก็เข้ามาสอบถามผมได้เลยนะที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนแล้วก็ส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะในคู่อื่นๆกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ